หาทางน้ำผึ้งกับแดงก็ยัง
นะครับ มันจะมีแบ่งเป็นเลือกใช้แม่ปุ๋ยนะครับ แม่ปุ๋ยเนี่ยมันก็จะมีทั้งในส่วนของไนโตรเจนเนี่ยเราจะแนะนำเป็น 21 เปิดน้ำแล้วก็ปิดน้ำนะครับ ตัวเนี้ยถ้าเป็นแปลงไหนที่มีการติดตั้งระบบน้ำในสวนเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้ 2 ตัวเนี้ยเราจะทำให้เราเนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้น้ำมากยิ่ง
เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาหาความรู้เราต้องเรียนรู้ในเรื่องของ ปาล์มน้ำมันเนี่ยนะครับต้องเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะวิวัฒนาการของโลกวิวัฒนาการของ อะไรหลายๆอย่างนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นะครับ ในเรื่องของ การปฏิบัติดูแลรักษาปาล์มน้ำมันก็เช่นกันนะครับมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด เพื่อให้ตามทันกับโลกที่เจริญ ก้าวหน้านะครับให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงนะครับของโลกนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่บนโลกมันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่เว้นในเรื่องของ ความรู้เพราะฉะนั้นเราอย่าคิดว่าเราทำมานานเรารู้หมดแล้วแหละเราปลูกพันธุ์พืชดูแลพันธุ์พืชเก็บเกี่ยวพันธุ์พืชนะครับเรารู้มาหมดแล้ว อย่าไปคิดตรงนั้นนะครับ
กระบี่โมเดลค่ะ เป็นโครงการส่วนหนึ่งของจังหวัดโมเดลทำทั่วประเทศนะคะนำร่องในจังหวัด กระบี่สกลนคร แล้วก็จันทบุรี แล้วก็สมุทรปราการค่ะ เป็นแนวคิดของอนุกรรมาธิการ วิทยาศาสตร์ นวัตกรรมนะคะ เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากโดยศาสตราจารย์ดรกนกวงศ์ตระหง่านค่ะ หลักการสำคัญที่เราทำเป็นแนวคิดแบบใหม่ค่ะ เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนของชาวบ้าน โดยการเอานวัตกรรมความรู้จากอาจารย์มหาวิทยาลัยที่มีความแม่นยำและเที่ยงตรงและพิสูจน์แล้วเนี่ยลงมาพาชาวบ้านทำค่ะ แล้วสร้างความเปลี่ยนแปลงโดยใช้ความรู้นวัตกรรม เช่น การใส่ปุ๋ย การย้อมผ้า การเลี้ยงแพะอย่างมีองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยและมีโจทย์คือต้องให้ชาวบ้านได้รายได้เพิ่มขึ้นอย่างน้อย ครัวเรือนละนะคะ อย่างน้อย 10,000 บาทอย่างยั่งยืนด้วยความรู้ที่แม่นยำค่ะ ในจังหวัดกระบี่นี้เราทำบน 5 ตัวค่ะ 1 คือปาล์มน้ำมันนะคะ ซึ่งเราอบรมในวันนี้ค่ะปาล์มคุณภาพ วิธีการที่การทำมันไม่ใช่เราต้องค้นพบว่าในความเป็นจริงเนี่ยชาวบ้านความรู้ของชาวบ้านเนี่ยยังดีไม่พอที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลง แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มได้จนมี การกินดีอยู่ดีได้ค่ะ เราต้องการเพิ่มผลผลิตของปาล์มค่ะ จาก 3 ตันต่อไร่ต่อปีนะคะ เป็น 4 ตันต่อไร่ต่อปีทำให้ต้นทุนของปาล์มต่อเฉลี่ยต่อ กิโลก็ลดลง งานชาวบ้านน้อยลง ด้วยความรู้และนวัตกรรม การใส่ปุ๋ยที่ถูกต้อง การทำกองทาง การเช็คค่าดิน การใส่ปุ๋ยที่รู้ว่าควรจะเป็นเท่าไหร่เพราะว่ากระบี่เนี่ยค่ะ ความที่ดินเราเป็นกรดเนี่ยนะคะ การใส่ปุ๋ย100 บาทเนี่ย ต้นปาล์มได้กินแค่ 30 บาทเองนั้นเราต้องการทำยังไงให้แล้วแต่ใส่ปุ๋ย100 บาท ต้นปาล์มได้กิน100 บาทเลย ใส่ปุ๋ยเท่าเดิมผลผลิตมากกว่าเดิม1 ปีที่เราทำมาเราค้นพบแล้วค่ะ เราไม่ได้แค่สร้างเกษตรกรที่มีความรู้อย่างเดียวนะคะ เราสร้างนวัตกรค่ะ เกษตรกรซึ่งสามารถบอกต่อ แนวคิดของเราได้ ซึ่งทุกๆวันนี้กระบี่โมเดลเรามีนวัตกรเกือบ100 คนที่เป็นชาวสวนปาล์มมากขึ้นแล้วนะคะพิสูจน์แล้วค่ะว่าวันนี้ค่ะปาล์มจากราคาเพิ่มขึ้น อันนี้เป็นเรื่องของตลาดเรื่องของความสามารถของกระทรวงพาณิชย์นะคะ แต่ผลผลิตต่อไร่ต่อปีเป็นความสามารถของเกษตรกรเองค่ะ ในการใส่ปุ๋ยดูแลที่ถูกต้อง วันนี้หลาย ๆ คนนะคะ จาก 3 ตันต่อไร่ต่อปีเป็น 4 ตันครึ่ง 5 ตันก็มีแล้วค่ะ และพิสูจน์แล้วยอมรับแล้วว่าสิ่งนี้ถูกต้องจริงก็อยากจะชวนค่ะพี่น้องทุกคนนะคะมาช่วยกันทำค่ะ ช่วยกันให้กำลังใจชาวบ้านเกษตรกรทุกคนทำอาชีพที่สร้างรายได้อย่างยั่งยืนด้วยองค์ความรู้และนวัตกรรมค่ะทำทั้งหมด 5 อย่างค่ะกระบี่โมเดล 1. ปาล์มค่ะ 2. การเลี้ยงแพะในสวนปาล์มเลี้ยงแพะยังไงเป็นแพะพันธุ์ผสมนะคะเลี้ยงในสวนปาล์มช่วยสามารถกิน หญ้าในสวนปาล์มได้โดยไม่ต้องมีค่า ตัดหญ้าอีกต่อไป และมูลแพะนี่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ก็สามารถทำได้แล้วเลี้ยงยังไงให้มีผลผลิตที่ดีตายน้อยแล้วก็ได้รายได้ดีเราทำแพะประเพณีค่ะ แพะที่ทำนูรีเนี่ยค่ะเอาไปใช้ ซึ่งกระบี่กำลังขาดแคลนอยู่ทำเรื่องการเลี้ยงสาหร่าย ขนนกนะคะ ซึ่งสมัยก่อนที่ตลิ่งชันที่คลองยางเราสาหร่ายมาขายจากทะเล ซึ่งพอมีปัญหาเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยเขามีความต้องการแล้วก็ไม่สามารถขายได้ เพราะว่าของไม่มี ของมีก็มากเกินไป ของไม่มีก็ใช้ไม่ได้ปัญหาเขาตอนนี้ก็คือเอานวัตกรรมการเลี้ยงสาหร่ายเข้ามาใช้เลยค่ะ เราจะมีสาหร่ายกินทั้งปีนะคะ เป็นสาหร่ายมีคุณภาพโดยเพราะว่าน้ำทะเลเองเนี่ยอาจจะขึ้นโต๊ะ ในการทำอาหารระดับบนไม่ได้เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องของสารบางอย่างที่ซึ่งกินแล้วอาจจะท้องเสียเพราะเราเชื่อมั่นไม่ได้ ทางสุขลักษณะค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเราเลี้ยงเลยเนี่ยเรามั่นใจเลยจริงๆค่ะว่าน้ำมันสะอาดเพราะฉะนั้นก็สามารถแปรรูปเข้าสู่ร้านอาหารมิชลิน5ดาวตอนนี้เริ่มมีออเดอร์แล้วนะคะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของเห็ดค่ะเราเลี้ยงเห็ดแบบใหม่ชื่อว่าเห็ด ร่างแหค่ะซึ่งเป็นเห็ดที่สามารถทำครีมสารสกัดเนี่ยมัน Snail White ค่ะที่เอามาทำยาทาหน้าเราไม่เลี้ยงเห็ดเพื่อเอาเก็บไปกินนะคะเราเอาเห็ดมาทำเอาเมือกในเห็ดเนี่ยมาทำสารสกัดแล้วเอาเห็ดที่เหลือเนี่ยก็สร้างมูลค่าเป็นอาหารต่อไปอีกเรื่องหนึ่งคือการทำบาติกค่ะ เราทำบาติกจากสีธรรมชาติและใช้น้ำทะเลเป็นตัวย้อมเพื่อคงความเป็นอัตลักษณ์แล้วก็วิธีการที่ถูกต้องตามวิธีการของกระบี่โมเดลคือว่าเรารู้แล้วค่ะว่าสีนี้ความเข้มจากครามบนน้ำทะเลเท่าไหร่สีจะสวยสีจะเสมอกันและสามารถส่งออกได้แล้วก็สร้างอาชีพให้ชาวบ้านได้ด้วยค่ะ ทำงานกันมา2 ปีแล้วค่ะอย่างหนักทุกคนนะคะแล้วดิฉันเชื่อมั่นจริงๆค่ะว่าทางนี้ไม่ผิดทางค่ะเราจะทำให้ชาวบ้านกินดีอยู่ดีกระบี่กินดีอยู่ดีด้วยกระบี่โมเดลค่ะเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะ